ครับสวัสดีครับ จริงๆถ้าพวกเราได้มายืนตรงนี้แล้วเห็นบรรยากาศแบบนี้ แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยมันอิ่มนะครับมันชื่นใจ ที่มีคน นับพันคนนะฮะ แล้วก็ที่ไม่ได้มาในวันนี้อีกนะครับไม่รู้เท่าไหร่ นะครับมารักลูกชายเรามากมายขนาดนี้5 ปีกว่าแล้วนะครับ5 ปีกว่าแล้วที่ น้องกันนภัสอินใจเอื้อคนนี้ได้มา เข้าสู่วงการบันเทิงตรงนี้แล้วก็สร้างความสุขให้กับ หลายๆท่านนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้นะฮะ มัน ปลื้มใจนะครับดีใจ นะฮะทุกทีเลยที่ได้มายืนตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ลูกชายคนนี้ อายุวันนี้เป็นวัน อายุครบ 25 ปีเต็มนะครับ 25 บริบูรณ์นะครับเขาเกิดวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2533 นะครับก็ 25 ปีเต็มเกิดวันปิยมหาราช นะก็ถือว่าเป็นวัน มิ่งมหามงคลของพวกเราชาวไทยทุกคนเพราะนั้นก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ เขาเกิดในวันมหามงคลนะครับก็จะเป็นมงคลชีวิตของลูกชายคนนี้ นะครับ เล่าบรรยากาศนิดหนึ่งเมื่อเช้าเขาตื่นขึ้นมาแต่เช้าเขาก็จะทำอย่างเงี้ยนะทุกๆปีในวันเกิดเช้าวันเกิดเขาก็จะลุกมาขอพรจากพ่อแม่นะครับกราบขอพร นะกราบขอพรเสร็จก็จะไปกราบที่ พระพุทธนะครับเราจะมี พระซึ่งเป็นโต๊ะหมู่บูชาอยู่นะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเมื่อเช้าคงจะพวกเราไม่หลายๆท่านทราบว่า ไม่ได้ไป เห็นบรรยากาศเมื่อเช้าที่สถานสงเคราะห์ นะฮะเด็กชายบ้านมหาเมฆนะครับเพราะว่ามีผู้โชคดีประมาณ30ท่านมั้งฮะได้ไปร่วมอยู่ตรงนั้น นะครับก็ตรงนั้นได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆน้องกันเขาก็ไปสนุกสนานเล่นดนตรีเล่นเกมอะไรต่างๆร้องเพลงให้ฟังบ้างนะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็มีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับหลายสำนักเลยนะไปทำข่าวที่นั่นด้วย นะก็จะบอกว่าที่สถานสงเคราะห์เด็กชาย บ้านมหาเมฆเนี่ยนะ ทราบข้อมูลว่ามีเด็ก125คนตั้งแต่อนุบาล ยันปริญญาตรีนะครับยันปริญญาตรีซึ่งเขาดูแลนะครับโดยมีพ่อบ้านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ตรงนั้นเนี่ยนะครับดูแลจนกระทั่ง ตั้งแต่เล็กเลยจนกระทั่งถึงปริญญาตรีตอนนี้ นะครับก็มีภาระค่อนข้างเยอะนะฮะงบประมาณจากภาครัฐก็ ส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากพวกเรานะครับได้มาร่วมกันทำบุญทำกุศลในวันเกิดของน้องกัน มีสิ่งของมากมายนะครับทั้งอุปกรณ์การศึกษาขนมนมเนยอุปกรณ์การกีฬาสื่อการเรียนการสอนมากมายเลยนะครับ แสน งบประมาณรู้สึกจะแสนกว่าบาทเกือบ130,000ประมาณนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันทุกๆปีอย่างนี้เลยนะครับก็หวังว่าเราจะได้ทำสิ่งดีๆอย่างนี้นะครับกันตลอดไป นะครับ ก็เนื่องใน วันเกิดครบ 25 ปีเป็นเบญจเพสนะครับของน้องกันนะก็ถือว่าเป็นเบญจเพส ที่ดี ของน้องกันจากนี้ไปตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยจะเป็นเบญจเพสที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของน้องกันนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพบเห็นแต่สิ่งดีๆมีการงาน ที่ มากมายเข้ามาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับเป็นที่รัก นะครับเป็นที่ อุปการะของผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเป็นที่รักของเพื่อนเป็นที่รักของพี่ของน้องผู้ร่วมงานผู้ที่พบเห็นทุกคนนะครับตลอดจน ที่สำคัญก็คือ พี่น้องต้องใช้คำว่าพี่น้องแล้วล่ะนะฮะอยู่กันมา 5-6 ปีแล้วนะครับญาติพี่น้องนะฮะมีทั้งญาติพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นญาติพี่น้องของน้องกันเลยนะครับ <laughs> มียายด้วยเหรอ มีน้องกันกระซิบบอกมียายอย่าให้ตกหล่นนะครับ <laughs> มีพี่น้องนะครับก็ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนน้องกันมาตลอดระยะเวลาเกือบ6 ปีแล้วนะครับ5 ปีกว่านะครับ ก็ขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะแล้วก็ ปราศจากภยันอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับให้เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบของคน ที่พบเห็นตลอดไปแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาในชีวิตทุกประการนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะตอนนี้ต่อไปนี้คือจะเป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณแม่วรรณาค่ะ
ประมาณ 10 นาทีเมื่อกี้ที่พ่อพูด แม่ต้อง20
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เห็นบรรยากาศตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นึกว่า มาปีนี้ อาจจะมาเจอเก้าอี้เปล่าๆ แต่ แต่ก็นะคะผิดคาดนะคะก็ยังรักน้องกันเหมือนเดิมขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ยังให้โอกาสนะคะผู้ชายคนนี้นะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสครอบครัวมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ6 ปีที่ไม่เคยลืมนะคะ คุณแม่มีวันนี้ได้เพราะลูกชายคนนี้นะคะลูกชายเหน็ดเหนื่อยนะคะ พร้อมทั้งพวกคุณก็เหน็ดเหนื่อยด้วยขอบคุณจริงๆค่ะ ครบ 25 ปีเต็มนะคะน้องกันนะให้แคล้วคลาดอันตรายทั้งปวงนะคะคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา คิดเงินให้เงินมาคิดทองให้ทองมานะคะแล้วให้มีแฟนคลับเพิ่มเยอะๆนะคะและรักน้องกันอย่างนี้ตลอดไปค่ะสวัสดีตลอดไป
นะคะน่ารักมากๆนะคะน้องการเวลาอยู่กับผู้ใหญ่นะคะเห็นทีไรก็ใจอ่อนทุกทีที่เล่นๆไปตอนต้นยกเลิกหมดนะคะ นะคะทีนี้เนี่ยนะคะน้องกันคะมันไม่ได้มีของขวัญแค่นี้นะคะเพื่อเป็นตัวแทนความรักที่แฟนคลับมีให้กับน้องกันเนี่ยเดี๋ยวเรามีของนะคะอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่จะมอบให้กับน้องกันนะคะจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่ง
ทุกข์ใจแหละเราว่า
เรียนเชิญคุณแม่เป็นตัวแทนแฟนคลับนะคะมอบให้กับน้องกันนะคะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะเป็นอะไรคะน้องฝน
เป็นเงิน
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
เป็นแคชเชียร์เช็คนะคะเป็นแคชเชียร์เช็คนะคะร่วมให้น้องกันมูลค่า
เงินใช่แคชเชียร์เช็ค หนึ่ง ค่ะ 150,000 บาท
150,000 บาทนะคะ นะคะ 150,000 บาท
ขอบคุณมากนะครับ ก็จะเอาเงินจำนวนนี้ไปทำสิ่งที่ดีๆนะครับผมอย่างเช่นไป ตีกอล์ฟ ไปทำบุญนะไปทำบุญแล้วก็เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสได้ ไปทำบุญร่วมกันอีกนะครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับเงินจำนวนนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
โอเค ชิ้นที่สองผ่านไปแล้ว
นะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีซีรีส์ของขวัญออกมาเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
คุณพ่อ
พ่อแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา
ขออนุญาต1 นาทีนะครับเมื่อกี้ลืมไป
โอเค
จริงๆเตรียมไว้ตั้งแต่บ้านแล้วมาเดินลืม
เราก็เชิญเลยค่ะคุณพ่อคะเชิญเลยค่ะ
คืออย่างนี้นะครับปีนี้เนื่องจากเป็นปีเบญจเพสของลูกชายคนนี้นะครับ25 ปีเต็ม ก็อย่างที่บอกจะเป็น25 ปีที่ดีที่สุดนะครับมีแต่สิ่งดีเข้ามาเพราะฉะนั้นจึงเริ่มด้วยการที่จะให้น้องกันเนี่ยได้สร้างบุญใหญ่นะครับผมขออนุญาตได้เรียนกับพี่น้องญาติพี่น้องทุกคนตรงนี้เลยนะครับ ในปีนี้จะให้ น้องกันณภัทรอินเจเนียร์เนี่ยได้เป็นประธานในการทอดกฐินนะครับ ดีใจไหมครับเยี่ยมมากนะฮะชื่นใจนะครับเขาจะเป็นประธานในการทอดกฐินที่วัดโพธารามวัดที่พวกเราไปเจอกันบ่อยๆทุกปีวัดข้างบ้านตรงนั้นแหละฮะวัดบ้านเกิดตรงนั้นแหละนะครับในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี้นะฮะก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับในวันนั้นทุกท่านเลยนะครับได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนั้นนะฮะเราจะทอดในช่วงบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นไปถึงก่อนเที่ยงไปทานอาหารกันที่วัดเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มพิธีทอดกฐินในเวลาบ่ายโมงเศษๆเป็นต้นไปนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
วันที่เท่าไหร่นะคะพ่อ
นะครับร่วมบุญ 14 พฤศจิกายน
ย้ำกันอีกทีหนึ่ง14 พฤศจิกายนนะคะ 2558 เรียนเชิญที่วัดโพธารามเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
นะคะ ทอดกฐินนะคะคุณพ่อคงจะเหนื่อยแล้วนะคะขอเรียนเชิญคุณพ่อกับคุณแม่นั่งพักก่อนค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
นะคะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นั่งพักก่อนนะคะหลังจากอิ่มอกอิ่มใจนะคะกับ บรรยากาศความน่ารักน่ารักแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมี นะคะตัวแทนของความกตัญญูนะคะที่น้องกันมีต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวน้องกันจะกราบคุณพ่อคุณแม่นะคะ ด้วยพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นตัวแทนแห่งความกตัญญู ตอนนี้น้องกันกำลังกราบคุณแม่นะคะ นะคะตอนนี้น้องกันมีความในใจพูดกับคุณแม่มากมายเลยนะคะตอนนี้คุณแม่เริ่มน้ำตาคลอแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นภาพของคุณ
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากจริง
นะคะ ก็เป็นภาพที่เราค่อนข้างคุ้นเคยนะคะน้องสนที่น้องกันกับคุณแม่เนี่ยจะกอดกันนะคะด้วยความรัก
ๆใช่ คุณแม่ค่ะ
นะคะความอาทรนะคะเยื่อใยของความเป็นแม่ลูกนะคะ เชื่อว่าถ้าน้องกันหันกลับมาเนี่ยเราก็อาจจะเห็นน้ำตาคลอในหน่วยตาของน้องกันบ้างเหมือนกัน นะคะ ตอนนี้น้องกันก้มลงกราบที่เท้าของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวพวงมาลัยอีกพวงหนึ่งนะคะ
ลำดับต่อไปเป็นคุณพ่อ
ภาพความปลาบปลื้มแบบนี้เนี่ยเราคงเห็นกันไม่บ่อยนะคะในศิลปินคนอื่นแต่ว่าศิลปินที่เป็นขวัญใจของพวกเราเนี่ยค่ะน้องสนเราจะได้เห็นภาพแบบนี้เป็นประจำประจำทุกปี
ใช
นะคะเนื่องจากว่าเขาพอพูดถึงกันเดอะสตาร์เนี่ยมันต้องมีเรื่องของความกตัญญูความเป็นเด็กดีเข้ามาอยู่เสมอ
่ ความกตัญญู ใช่
นะคะ เรียกว่าเป็นโลโก้ติดตัวศิลปินคนนี้เลย
ลูกกตัญญูว่างั้นเลย
นะคะ คือเรื่องความกตัญญูของน้องกันเนี่ยจริงๆแล้วนะคะก็เป็นตัวอย่างให้กับผู้ใหญ่หลายๆคนได้เลยนะคะคือมีแฟนคลับหลายๆคนมาบอกว่า เมื่อก่อนไม่เคยแสดงความรักกับพ่อแม่พอมาเห็นน้องกันเนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้เขาได้เหมือนกันนะคะ
คือทำให้กล้าแสดงออกกล้าแสดงความรักกับพ่อแม่มากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ว่าจะเป็นตัวอย่างให้แก่เด็กๆอย่างเดียวนะคะ ผู้ใหญ่อย่างเราบางคนก็ได้เอาข้อดีของน้องกันเนี่ยไปใช้ ปฏิบัติกับพ่อแม่ที่บ้านของพวกเราเหมือนกันนะคะ ตอนนี้น้องกันก็ กราบแล้วก็กอดคุณพ่อนะคะ ตอนนี้น้องกันก้มลงกราบที่เท้าของคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวให้สื่อมวลชนถ่ายรูปน้องกันกับครอบครัวกันสักครู่หนึ่งนะคะ สิ่งที่คาดหวังไว้นะคะเราก็ได้เห็น น้ำใสๆนะคะอยู่ที่ดวงตาของศิลปินที่เรารักนะคะเนื่องจากความซาบซึ้งนะคะในความ เอื้ออาทรความกตัญญูที่น้องกันมีแต่ครอบครัวนะคะ
ความค่ะความรักจากคุณพ่อคุณแม่ ใช่
สีฟ้าปีนี้เป็นสีฟ้าที่อบอุ่นมากจริงๆ
ค่ะ ก็เรียบร้อยลงไปนะคะสำหรับการ มอบพวงมาลัยนะคะเป็นอีกหนึ่งภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยสำหรับ ครอบครัวอินใจเอื้อที่เราได้เห็นกันเรียกได้ว่าเห็นกันค่อนข้างบ่อยเนาะเห็นกันทุกปีนะคะกับภาพ พี่กัน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันน่ารักอบอุ่นแบบนี้นะคะ
จริงๆผมไม่ค่อยได้
ค่ะ
อยู่กับพ่อแม่เท่าคนอื่น
อ่ะ
เพราะว่าเราอยู่ คนละที่กันนะครับ ก็นานๆทีก็ขึ้นมาหาทีนึงอาทิตย์นึงขึ้นมาหาครั้งนึงก็ คิดถึงครับ ยังไม่มีผู้หญิงคนไหนบนโลกใบนี้ ไม่มีผู้ชายคนไหนบนโลกใบนี้ที่เรารักเขามากขนาดนี้ แล้วก็ อยากอยู่กับเขานานๆ เวลาพาเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ย เราก็จะ ดูว่าเขายิ้มหรือยัง ดูว่าเขาแบบ เมื่อยไหม เดินปวดขาหรือเปล่า ไม่รู้เลยครับอยากให้ทุกคนแบบ ดูแลคนที่ตัวเองรักดีๆอะ ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่กับเราแล้วเราจะได้แบบไม่เสียใจที่เราไม่ได้ทำ
ก็เป็นความ ในใจนะคะเป็นความตื้นตันใจจากศิลปินของเรา
นะคะ
นะคะคุณพ่อคุณแม่
ประโย คที่บอกว่าดูแลเขาดีๆก่อนที่จะสายไปวันหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ทำเนี่ยนะคะคิดว่าเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับพวกเราทุกๆคนเลยนะคะกลับไปดูแลคนที่เรารักดีๆก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสนะคะ
ใช่
ต้องขอบคุณน้องกันมากๆเลยนะคะที่
ขอบคุณครับ
สร้างค่านิยมดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราแล้วก็สังคมไทยนะคะ